โอ้โห สวยจังเลยดูสิเนี่ยมีป้ายท่องเที่ยวด้วย สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูปั่นจักรยานไปเที่ยวค่ะเนี่ยระหว่างทางนะคะเด็กสังเกตเห็นไหมคะมีป้ายคำขวัญมีป้ายเชิญชวนเยอะแยะต่างๆมากมายเลยค่ะคำขวัญหรือว่า คำคล้องจองที่เราเคยเห็นในปัจจุบันหรือว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำขวัญวันเด็กใช่ไหมคะคำขวัญประจำจังหวัดหรือแม้แต่คำขวัญเชิญชวนท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจะพบเจอกันบ่อยมากๆนะคะในวันนี้เนี่ยคุณครูอ้อจะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องของการเขียนคำขวัญและการแต่งคำขวัญกันค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ต้องไปเรียนหรือถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องไปเรียนจ้าไปเลยจ้า
เอาละค่ะเด็กๆมาเรียนในเรื่องของการแต่งคำขวัญกันนะคะการเขียนสื่อสารในเรื่องของการเขียนเนี่ย การเขียนคำขวัญก็ถือเป็นการเขียนสื่อสารอีกชนิดหนึ่งนะคะการเขียนในรูปแบบนี้นะคะ เป็นการเขียนที่ ใช้ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่านผู้ฟังเนี่ยยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติถ้อยคำมักมีคำคล้องจองหรือมีสัมผัสเป็นร้อยกลองสั้นๆเพื่ออะไรก็ประโยชน์เพื่อให้ผู้ที่ฟังหรือผู้ที่อ่านเนี่ยจดจำเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ง่ายๆไงล่ะคะ มาดูนะคะ ประเภทของคำขวัญกัน ประเภทแรกก็คือถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจแสดงอุดมคติเช่นคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันครูนะเตือนใจว่าเด็กๆมีหน้าที่อะไรบ้างอย่างเช่นคำขวัญวันเด็กนะคะ คำขวัญวันครูก็แสดงอุดมคติว่าถ้าเราจะเป็นครูที่ดีเราก็ควรที่จะปฏิบัติตนเป็นแบบไหนในรูปแบบใดนะคะ ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเนี่ยเพื่อบ่งบอกถึงเอกลักษณ์คุณสมบัติความโดดเด่น ก็อย่างเช่นคำขวัญประจำจังหวัดจะเห็นว่าคำขวัญประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมี ดึงเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดเด่นหรือลักษณะเด่นๆของจังหวัดนั้นๆออกมาอย่างจังหวัดลพบุรีของเราก็จะบอกว่าอะไร วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองเห็นไหมคะก็จะดึงเอาสิ่งเด่นๆสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดเนี่ยออกมาโปรโมทออกมานำเสนอให้กับบุคคลภายนอกได้รับรู้จังหวัดของเราผ่านทางในเรื่องราวของคำขวัญนั่นเองค่ะ มาดูขั้นตอนในการแต่งคำขวัญนะคะเวลาที่เด็กๆจะแต่งคำขวัญเนี่ยหนึ่งเลยเด็กๆต้องอยู่ในขั้นเตรียมอะไร เด็กๆบอกเตรียมดินสอกับสมุดเนี่ยครูอ้อถูกแล้วลูกเตรียมดินสอกับสมุดขั้นเตรียมก็คือเตรียมอะไรบ้างหนึ่งเลยเตรียมข้อมูลเนาะเหมือนที่ครูอ้อบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า ถ้าเราเขียนคำขวัญอย่างเช่นคำขวัญจังหวัดเนี่ยเราก็ต้องดึงไฮไลท์หรือว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นขึ้นมา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขั้นเตรียมก็คือเตรียมหาข้อมูลในเรื่องของงานเขียนเราจะเขียนเรื่องอะไรก็เตรียมหาข้อมูลในเรื่องนั้นออกมาขั้นเขียน เวลาเขียนเนี่ยบอกไปขั้นต้นว่าคำขวัญส่วนมากจะเป็นคำคล้องจองสั้นๆใช่ไหมคะ เพื่อให้ ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ย จำได้ง่าย ท่องได้คล่องปากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นขั้นเขียนเนี่ยเราก็ต้องหาสัมผัสนอกสัมผัสในในการเขียนลงไปด้วยนะคะสุดท้ายก็คือขั้นตรวจทาน เขียนถูกต้องไหม อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยว่าการเขียนภาษาไทยเนาะต้องเขียนให้ถูกต้องตามหลักนะคะ ขั้นเตรียมนะกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน ตั้งเป้ากลุ่มผู้ใช้ว่าคำขวัญเนี้ย เราจะมุ่งไปที่ใครถ้าคำขวัญวันเด็กมุ่งไปที่เด็กๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะ ปฏิบัติตนอย่างไรควรจะมีวิถีชีวิตเป็นแบบไหนเราก็ดู แล้วก็ใช้คำใช้ภาษาให้เหมาะสมกับเด็กถ้าเราใช้เป็นคำขวัญวันเด็กนะคะ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนสมมติคุณครูบอกว่าเอาเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเขียนคำขวัญเรื่องของการประหยัดน้ำไฟ ศึกษาหาความรู้เราต้องดูว่า วิธีไหนที่จะประหยัดไฟฟ้าใช่ไหมคะวิธีไหนที่จะทำให้การใช้น้ำเนี่ยประหยัดลง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเขียนในขั้นเตรียมเราจะต้องศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนตั้งเป้ากลุ่มผู้ใช้ว่าคำขวัญเนี่ยจะเป็นของใครและอันสุดท้ายก็คือศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่จะเขียนค่ะ ขั้นที่2นะคะขั้นเขียนเมื่อกี้เตรียมรอบตอนนี้มาเขียน เรียบเรียงข้อความที่จะเขียนให้เป็นร้อยแก้วก่อนเราจะมุ่งเน้นอะไรเราจะต้องการบอกอะไรกับเขาเราต้องการเตือนอะไรกับเขานะคะ ให้มีเนื้อหาครอบคลุมเรียบเรียงข้อความให้เป็นข้อความที่มีสัมผัสและมีพลังโน้มน้าวใจสัมผัสคืออะไรเด็กๆเคยเรียนเรื่องของคำคล้องจองมาแล้วเด็กๆเคยเรียนเรื่องของการแต่งกลอนมาบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อความที่มีสัมผัสก็คือข้อความที่เป็นคำคล้องจองถ้าลงท้ายด้วยสระอิอีกคำหนึ่งก็จะต้องคล้องจองก็จะต้องเป็นสระอิให้มันคล้องจองกันนะคะ เลือกข้อความที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้อันนี้ขั้นเขียนต่อมาขั้นตรวจทาน นำความขวัญที่ได้มาพิจารณาอาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าหรือพี่ก็มาดูซิเนี่ยหนูแต่งเนี่ยคล้องจองไหมใช้ได้ไหมเขียนถูกต้องตามอักขระหรือเปล่านะคะนำขวัญมาพิจารณาการใช้คำให้เหมาะสมและถูกต้องตามความหมายนะคะตรวจทานการสะกดคำตัวการันให้ถูกต้องอันนี้เน้นย้ำเลยเนาะ เวลาเขียนหนังสือให้ถูกต้องด้วยนะคะมาดูลักษณะของคำขวัญที่ดี 1. ใช้คำสั้นกระทัดรัดนะใช้คำสั้นกระทัดรัดคืออะไร แต่งให้สั้น แต่งให้มีใจความชัดเจน แต่งให้ตรงประเด็น อันนี้เขาเรียกว่าใช้คำสั้นกระทัดรัดนะคะ อย่างเช่น คุณครูอ้อมีให้มา ชีวิตจะสั้นเพราะควันบุหรี่ เห็นไหมมีไม่กี่พยางค์เอง ไม่กี่คำไม่กี่พยางค์เอง บอกว่าชีวิตจะสั้นเพราะควันบุหรี่ สามารถเข้าใจได้ไหม บอกไปอย่างนี้ตุ้ม อ่านแล้วคนอ่านเข้าใจแล้ว อ๋อ ถ้าเราสูบบุหรี่มากๆ หรือถ้าเราได้รับควันบุหรี่มากๆ ทำไม ชีวิตของเราก็จะสั้นลง เห็นไหมคะ มีใจความสำคัญประการเดียว ก่อนที่เราจะเขียนนะ เราจะต้องกำหนดก่อนว่าเราจะเขียนมุ่งเน้นไปเรื่องอะไร เวลาเขียนก็ต้องมุ่งไปในเรื่องนั้น อย่าเขียนไปทั่วมั่ว อันนี้ก็จะดูทำไม ไม่ตรงประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องการเขียนเรื่องอะไร ขั้นเตรียมเราเตรียมที่จะเขียน เพราะฉะนั้นเขียนขั้นที่เราเตรียมที่จะเขียนเรื่องอะไร เขียนเสร็จแล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันตรงกับนั้นอันนั้นไหมเนาะเหมือนครูอ้อกำหนดหัวข้อเรื่องของประหยัดน้ำไฟแต่เด็กๆบอกว่า อย่าสูบบุหรี่เพราะจะทำให้ร่างกาย ไม่แข็งแรงอ้าว ครูอ้อสั่งประหยัดน้ำไฟไปเขียนเรื่องสูบบุหรี่อันนี้ก็ทำไมใจความสำคัญไม่ตรงกันแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะเขียนเขียนให้ตรงกับเรื่องที่กำหนดนะคะอย่างเช่นเห็นไหมนี่บริจาคดวงตาได้มหากุศลอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรชักชวนเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยไปบริจาคดวงตากันนะคะ มีการแบ่งจังหวะของคำสม่ำเสมอ แบ่งจังหวะของคำสม่ำคือเหมือนแบ่งวรรคอะค่ะแบ่งวรรคในการเขียนคำคล้องจองให้มันแบ่งวรรคให้มันเขาเรียกว่าสัมผัสสระสรวยในคำขวัญของเรานะอย่างเช่นเก็บออมวันละนิดเห็นไหมนิดนออีดอนิดนะคะชีวิตไม่ทุกเข็นนิดคล้องจองกับอะไรสัมผัสคล้องจองกับคำว่าวิทย์เห็นไหมคะนิดกับวิทย์ก็แบ่งวรรคออกมามีการแบ่งจังหวะของคำสม่ำเสมอก็จะเป็นสัมผัสคล้องจองที่จำง่ายกระชับด้วยนะลูกนะ มีสัมผัสคล้องจองที่ไพเราะแม้เมื่อกี้นี้สอดคล้องกับเมื่อกี้นี้ ครูคือพลังของแผ่นดินไทยทุกถิ่นบูชาพระคุณครูคำว่าดิน ทำไมลูก คล้องจองกับคำว่าถิ่นไหม ถิ่นเนาะเห็นไหมเป็นคำที่คล้องจองกันดินกับถิ่นนะคะ มีเจตนาที่ดีต่อผู้อ่านอันนี้สำคัญเลยค่ะต้องเวลาผู้อ่านอ่านแล้วเนี่ยให้เขารู้สึก ดี ถ้าเป็นคำขวัญที่เพิ่มพลังหรือชักชวนเชิญชวนเนี่ยผู้อ่านก็จะต้องให้ความรู้สึกที่เขารู้สึกดี แต่ถ้าเป็นคำขวัญที่เป็นคำเตือนก็อาจจะบอกเป็นโทษหรือว่าอันตรายนะคะให้ผู้อ่านรู้สึกว่าเอ้ยถ้าฉันทำแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลไม่ดีต่อร่างกายต่อชีวิตของฉันอะไรแบบนี้นะมาดูเจตนาที่ดีต่อผู้อ่านเช่นทิ้งขยะถูกที่เพิ่มราศีแก่ตนนะ วันนี้หลังจากที่เรียนเรื่องของคำขวัญไปแล้วมีการบ้าน1ชิ้นแล้วชิ้นนี้นะขอบอกเลยว่ามีคะแนนให้กับเด็กๆเป็นคะแนนเก็บ10คะแนนด้วยนะจ๊ะวิธีทำนะคะให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะลูกขา คำชี้แจงบอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำขวัญซึ่งมีเนื้อหาตามหัวข้อที่คุณครูกำหนดให้มาแค่1หัวข้อนะคะเลือกว่าเด็กๆจะเขียนหัวข้อไหนนะคะลูกหัวข้อแรกการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 หัวข้อที่2เชิญชวนให้ออกกำลังกายและหัวข้อสุดท้ายค่ะเชิญชวนให้ประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดไฟฟ้าเลือกเพียง1หัวข้อในการเขียนคำขวัญนะคะเสร็จแล้วเขียนคำขวัญลงในสมุดภาษาไทยของเด็กๆค่ะไม่ยากใช่ไหมคะลูกถ้าทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะคุณครูอยากให้คะแนนเด็กๆค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าเด็กๆจะมีความรู้ในเรื่องของการแต่งคำขวัญมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมีการบ้านให้เด็กๆ1ชิ้นในเรื่องของการแต่งคำขวัญนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปทำการบ้านแล้วอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาแล้วลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ